สามข้อในห้องสุขาค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์จ๋าเรณูภูจอมจิตมิ่งพันธ์นะคะ วันนี้นะคะมาคุยกัน สาม ข้อในห้องสุขาหรือว่าในห้องน้ำนั่นเอง หลายท่านนะคะเมื่อมีอาการรู้สึกปวดถ่ายนะคะ เวลาเข้าไปในห้องน้ำก็ชอบที่จะเอามือถือนะคะเข้าไปเล่นด้วยนะคะ แล้วก็บางท่านก็ถือหนังสือเข้าไปนั่งอ่าน แล้วก็ใช้เวลาในห้องสุขาค่อนข้างนานทีเดียวนะคะวันนี้เลยมาเล่าให้ฟังถึงสามข้อที่เกิดอันตรายได้ ถ้าหากว่าคุณนั่งห้องสุขานานเกินไปนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ อันตรายที่เกิดขึ้นก็คือเกิดอาการท้องผูกค่ะ เพราะว่าเวลาที่คุณถือโทรศัพท์มือถือเข้าไปหรือว่าถือหนังสือเข้าไปอ่านด้วยนะคะ คุณก็จะเพลิดเพลินในการอ่านหนังสือทำให้ไม่ได้สนใจในการที่จะขับถ่ายอย่างที่คุณตั้งใจ แล้วก็ดึงสมาธิไปนะคะทำให้เกิดอาการหายปวดท้องนะคะ หรือว่าไม่อยากถ่ายอย่างที่ตั้งใจนะคะทำให้เสียสมาธิไป เพราะฉะนั้นนะคะก็จะทำให้เกิดการเคยชินนะคะในการที่จะไม่ถ่ายเกิดอาการท้องผูกได้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการท้องผูกไม่เพียงแต่เกิดจากสาเหตุการรับประทานอาหารไม่ถูกต้อง แต่เกิดจากการขับถ่ายที่ไม่ถูกต้องด้วยค่ะ อันตรายที่สองที่เกิดขึ้นนะคะคือโรคริดสีดวงทวารค่ะ เพราะว่าเวลาที่คุณนั่งห้องน้ำนานเกินไปนะคะแล้วใช้เวลาในการเบ่งถ่ายนานเนี่ยนะคะ จะทำให้หลอดเลือดนะคะในบริเวณปากทวารนะคะมีการโป่ง แล้วก็ทำให้เกิดโรคริดสีดวงทวารได้ค่ะ อันตรายที่สามนะคะของการนั่งห้องน้ำนาน ก็คือคุณมีโอกาสที่จะได้รับเชื้อโรค ก็ทราบกันดีนะคะว่าในห้องน้ำนั้นอากาศก็ไม่ได้ปลอดโปร่ง แล้วก็อากาศไม่ได้บริสุทธิ์อย่างที่อยู่บริเวณอื่นๆนะคะ โอกาสที่จะรับเชื้อโรคทั้งทางด้านอากาศแล้วก็สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวในห้องน้ำก็มีสูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการนั่งห้องน้ำนานๆไม่ได้เกิดผลประโยชน์อะไรกับเราเลย ดังนั้นเวลาที่คุณจะเข้าไปในห้องน้ำตั้งใจจะไปขับถ่ายนะคะ ควรจะเข้าไปอยู่ในห้องน้ำไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ และถ้านั่งห้องน้ำแล้วนะคะ รู้สึกว่าไม่ถ่ายอย่างที่ตั้งใจก็ให้ออกมาก่อนนะคะ ไปดื่มน้ำบ้างนะคะ แล้วก็ไปรับประทานผลไม้บ้าง หรือว่าจะไปดื่มนมก็ได้ สักครู่พอเกิดอาการปวดแล้วก็ค่อยไปใหม่นะคะ พอเข้าไปขับถ่ายแล้วเรียบร้อยก็ออกจากห้องน้ำทันทีค่ะนี่คือวิธีปฏิบัติง่ายๆ และไม่เกิดอันตรายเวลาที่คุณเข้าไปอยู่ในห้องสุขาค่ะ นำมาฝากนะคะจากอาจารย์จ๋าเรณูภูจอมจิตมิ่งพันธ์ Life and Health Educator ค่ะ ให้ความรู้ในการใช้ชีวิตและดูแลสุขภาพแบบง่ายๆนะคะ ติดตามกันได้กดไลค์กดแชร์นะคะ และกดติดตามด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ข้อมูลดีๆที่นำมาฝาก พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ